มรดกของโลกนี่มัน ซับซ้อน
โลกนี้ กับตาลปัตร ผู้คนต้องการบางสิ่งเพื่อหลบซ่อน พวกเขาต้องการสัญลักษณ์ และสรุปแผนคือ คือไม่มีใช่ไหม เฮ้ย เยี่ยมเลย
เกิดอะไรขึ้นกับสมองจักรกลของนาย
นายไม่อยากรู้หรอก
อ๋อใช่ฉันรู้ว่ามันทำงานยังไงเฮ้ดูนี่เข้าโปรแกรมเข้าเกียร์เข้าแล้วโอ้ปีไปลุก
พระเจ้าฉันเกลียดนาย